ไอ้สัส
ตามบทกูต้องได้ infinity Robux ไม่ใช่หรอ อย่างนี้กูต้องไปถามเจ้าของช่อง ไอ้เจ้าของช่องทำไมกูได้แค่1 Robux ระดับสมองปัญญาอย่างมึงได้แค่1 Robux ก็พอแล้ว ฮ่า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 หุบปากไอ้สัตว์แล้วไปแก้ให้กูซะไม่งั้นกูยิงมึงแน่
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
มันต้องได้อย่างนี้สิว่าลูกพี่ผม ไปหาเพื่อนดีกว่า เราเลิกเป็นเพื่อนกับมึงดีกว่า เพราะมึงอจนกูมี infinity Robux ไอ้โง่กูรู้ มึงมีแค่1,500 Robux แล้ว มึงก็จะเอาเงินนั้นไปตีกระพอไอ้สัตว์กูไม่เลิกเป็นเพื่อนกับมึงหรอก เพราะระดับสมองปัญญามึงก็โง่พอๆกับกูเอาอย่างนี้พวกเราไปเล่น Brookhaven กันเถอะ กูเข้าเกมแล้วกูหิว เลยว่ากูจะไปซื้อขนมกินก่อนส่วนมึงก็ไปที่ชอบที่ชอบ พี่ครับขอซื้อขนมหนึ่งชิ้น
ได้เลยน้อง
หนมนาน
มาให้พี่หนุ่มหน้าซะดี
คุยใครก็ได้ช่วยกูที กูไม่อยากโดนหนมน้าใบหน้าที่รักน้องเป็นอะไรมากไหม ไม่เป็นอะไรมากครับ ขอบคุณมากที่พี่มาช่วย มึงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเสียงปืนมันมาจากไหน เมื่อกี้น้องเขาเกือบโดนเจ้าของร้านหนมนานะโชคดีนะที่พี่มาเห็นเขาว่าแต่น้องสองคนเป็นเพื่อนกันหรอ ใช่ครับพี่ จะว่าไปตอนนี้มีกันอยู่3คนพอดีเลย น่าจะสร้างกลุ่มได้พี่จะสร้างด้วยไหม สร้าง กูก็จะสร้าง
ระบบสร้างกลุ่มให้แล้วกรุณาตั้งชื่อกลุ่มของคุณ
มึงตั้งชื่อกลุ่มเองเลยเพื่อน งั้นตั้งชื่อกลุ่มว่าสกี้บี้ดอยหอยหลากสีแล้วกัน
ระบบสร้างกลุ่มเสร็จสิ้น
เย้งั้นเราก็แยกกันแบบกลุ่มดิจะมาอยู่ใกล้กันเดี๋ยวคนดูงง เป็นไก่ตาแตกว่าใครเป็นใคร โอเคงั้นมาแนะนำตัวกัน เราชื่อนิโคราก้าอายุ 34คูณ7ยกกำลัง 6 หาร 247,941 ปี เราชื่อตะตุงตวงอายุ 6.02คูณ9ยกกำลัง 1.52 หาร 11 ปี เราชื่อดอยดอยดุกดุกอายุ 99 หาร 16.276 บวก 11 ปี โอเคจะว่าไปทำไมอายุแต่ละคอนอกูนึกว่าสมัครคณิตศาสตร์ แต่ช่างมันเถอะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะจะ bye bye กูก็จะไปนอนแล้ว bye bye นะดอยดอยดุกดุกไปกันหมดเว้ย
น้องยังไม่มาเลยว่าโทรแกล้งดีกว่า
สวัสดีค่ะ หลายรอบแล้วนะอีสัตว์มึงเนี่ย อีเหี้ยรอเล่นลูก พี่รอเล่นรอเล่น
ไอสัตว์มึงใครเนี้ย
โอชิบหายแล้วโทรผิดขอโทษครับ เมื่อกี้โทรผิดคงไม่เป็นไรใช่ไหม
อีกฝั่งหนึ่งของปลายสายโทรศัพท์
ใครกันว่าโทรมาตอนกูจะหลับแล้ว มาด่ากูเฉย
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
มึงเจอกูแน่กูจะตามหามึง
กลับมาฝั่งเดิมต่อ ตอนนี้มากันครบแล้ว
พวกมึงเล่น map อะไรดีว่าวันนี้
กูมี map หนึ่งแนะนำจอยตามกูมาเลย
map อะไรว่ามึงไม่เห็นมีอะไรเลย
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทั้ง 3 คน เข้าสู่ลานประลอง skill การเต้น ทั้ง 3 คนจะต้องเต้นตามเพลง ใครที่เต้นดีที่สุดทางเราจะแจก item limited ที่มีเพียงไม่กี่ชิ้น
จริงหรอว่าอยากได้วะ
จริงสิ ก็กูอยากได้กูถึงชวนพวกมึงมาเล่นไง map นี้ แม่งจะต้องชวนเพื่อนมาเล่นเท่านั้น ถึงจะมีโอกาสได้ item นั้น
เกมจะเริ่มใน 3 2 1
เต้นดิวะ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
กูไม่อยากได้ item กูขี้เกียจเต้นแต่ก็ได้ว่าเต้นหน่อยแล้วกัน
จะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะฟิน โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น สั่งในตะกร้า ถ้าหนูอยากกิน
ผู้ชนะในการเต้นครั้งนี้ได้แก่
Aku baru mandi tak
เย้กูชนะ
Tapi masih cantik juga tak tuntuang tak tuntuang.
กูเจอแล้วไอ้คนที่โทรมาด่ากู มึงตายแน่
หนีดิไอสัตว์อยู่ทำเฮียไร
มึงอย่าหนีไอ้สัตว์
Tung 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 tung
เฮียอะไรวะนี้หนีด้วยดีกว่า
Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak
หนีรอดสักที จริงเกือบไปแล้วไอเชี่ย อย่างน้อยก็รอดมาได้แถมไอเทมเด้งเข้าตัวด้วย จะว่าไปไปหาคนเข้ากลุ่มเพิ่มดีประสามคนเหงาไปหน่อย จริงเหงาไปหน่อยเดี๋ยวผมไปหาให้นะพี่
โดนเพื่อนทิ้งอีกล่ะ หากลุ่มมาหลายวันนางยังไม่มีคนชวนเลย
เธอเห็นเธออยู่คนเดียวสนใจเข้ากลุ่มเราไหม
เข้าค่ะ เข้า สวัสดีค่ะ
นี่หรอคนที่มึงเชิญเข้ากลุ่ม ใช่ น่ารักอ่ะ จริง
ขอบคุณนะ
มีเพื่อนใหม่งั้น เรามาแนะนำตัวเธอ รอบนี้กูขอแนะนำอายุแบบที่มึงไม่ต้องเล่นตัว โดยการอวดฉลาดผ่านการสร้างสมการทางคณิตศาสตร์เหมือนครั้งที่แล้วนะกูบอกไว้ก่อน โอเค งั้น เราชื่อนิโคราก้าอายุ 16 ปี เราชื่อตะตุงตวงอายุ 15 ปี เราชื่อดอยดอยดุกดุกอายุ 17 ปี
ส่วนเราชื่อฟาวเวอร์อายุ 16 ปี จะว่าไปทำให้ชื่อแต่ละคนแปลกจังวะ แล้วกูมาอยู่ในกลุ่มแปลกๆแบบนี้ได้ไง ใครมาเขียนบทให้ฉันเนี่ย
การแจ้งเตือนจากระบบ พรุ่งนี้จำนวน Robux ของคุณจะถูกตั้งเป็นสาธารณะ
ชิบหายล่ะ เดี๋ยวนะเพื่อนกูมันจะมี Robux infinity เหมือนที่มันบอกจริงหรอวะ งั้นกูไปนอนก่อนนะ พี่ก็จะไปเหมือนกัน เหลือกันอยู่สองคนแล้วสินะ
ฮะ เอิมจะว่าไป ที่นายชวนเราเข้ากลุ่มอะมีอะไรหรือเปล่า
ที่จริงก็เปล่าหรอกแค่แบบเราเห็นเธอเศร้าๆ และก็บ่นว่าเพื่อนเธอทิ้งอะก็เลยอยากชวนเห็นเธอบอกหากลุ่มมาหลายวันยังไม่เจอเลยนี่
ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ต่อให้กลุ่มมันจะแปลกๆ จะว่าไป เขาใจดีมากเลยอะแอบชอบผิดไหมวะ
เดี๋ยวทำไมกูรู้สึกหวั่นไหวว่าหรือกูจะแอบชอบไม่ได้สิกูจะชอบเขาไม่ได้นะ
เอิมงั้น
งั้นเราไปก่อนนะ ฮะ
พรุ่งนี้ทุกคนก็จะเห็น Robux ของแต่ละคนแล้วสินะ สวัสดีครับท่าน มาได้ทันเวลาพอดีเลย พอดีฉันมีเรื่องนิดหน่อย นายคงจะไม่คนที่มี infinity Robux ได้ใช่ปะ คือตอนนี้เราว่ามันถึงเวลาที่จะต้องกำจัดมันแล้ว แล้วท่านมีแผนการอย่างไรหรอครับ จะลงมือเองไหม ไม่หรอกคนอย่างกูจะใช้จิตวิทยาในการกำจัด โดยฉันจะปรับให้ทุกคนหิวเงินแล้ว ให้ไอ้คนที่มี infinity Robux นั้นเรื้อนขึ้น เมื่อคนในกลุ่มนั้นเขาหิวเงิน แล้วเห็นว่าเพื่อนเขาเรื้อนขึ้น กูบอกเลยเขาต้องฆ่ากันเองแน่ จิตวิทยาสาย dark เฮ้ยสาย dark มากลูกพี่ แล้วจะว่าไปทำไมต้องจัดการมันด้วยล่ะ เอาตรงๆกูคิดว่าบนโลกนี้ ไม่ควรมีคนที่มีเงินไม่จำกัด ไม่งั้นเศรษฐกิจบนโลกพังแน่ๆ แต่ที่กูให้มันมันเป็นเพราะ มันจะมายิงกูแล้วกูเห็นแม่งเห่าเหมือนหมาได้ใจกู กูเลยทำเป็นขอโทษปลอมๆแล้วให้แม่งไปนี่แหละ ที่นี่ได้เวลาจัดการล่าแม่งล่ะ โอ้โหเอาล่ะลูกพี่ว่าไงผมว่างั้นเดี๋ยว ผมไปแฮกสมองกลุ่มนั้นให้ จะว่าไปเป็นผู้คุมระบบนี่ก็ดีเหมือนกันนะนี่รู้สึกเป็นผู้คุม 001 ขึ้นมาทันที
กลับมาที่กลุ่มกันต่อ
ดูเหมือนว่า Robux ของพวกเราจะมีใกล้เคียงกันเลยแฮะ จริงด้วยน้อยพอๆกันเลย แล้วนิโคราก้ามีกี่ Robux อะ พูดปุ๊บมาปั๊บเลย เชี่ย infinity Robux เชี่ย
เชี่ย
ใช่แล้วกูมี infinity Robux จะว่าไปทำไมแต่ละคนจนจังว่าแล้ว ไอ้ตะตุงตวงไม่ใช่ว่ามึงเอา Robux ไปติกแล้วหรอ พอหยุดทะเลาะกัน
เอิมไหนๆนายก็มี infinity Robux แล้วแบ่งพวกเราบ้างดิ
ไม่แบ่งหรอกมีแต่คนโง่เท่านั้นที่แบ่ง ฮ่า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 พอก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปเล่นเกมกันเถอะ ไม่เล่นอ่ะไม่อยากเล่นกับคนจนฉันจะไปเล่นเกม1 ล้าน Robux เกมสำหรับคนรวยอย่างฉัน รวยแล้วทิ้งเพื่อนเลยว่าไม่เป็นไร เราเล่นกัน3คนก็ได้เนอะไม่ต้องง้อมันหรอก
เดี๋ยว
คืออยากจะชวนไอ้คนที่ทิ้งเพื่อนมาเล่นด้วยหรออย่าเลย3คนดีกว่าเยอะ
ไม่ที่ฉันจะหมายถึง ก็คืออยู่ดีๆฉันก็อยากจะกาจัดแม่งว่ะ พวกนายไม่เห็นเหรอ มันมี Robux เยอะขนาดนั้น แม่งก็ไม่ยอมแบ่งคนอื่นอะแถมยังเรือนอีก คนอย่างมันแม่งสมควรตายจริงๆอะ
เออก็จริงปกติก็เรื้อนนะแต่พอคนอื่นรู้ว่ารวยก็เรื้อนกว่าเดิมอีก แถมช่วงนี้พี่ยิ่งหิว Robux อีก กูก็เริ่มอยากและแต่เอาตรงๆกูว่าไม่อะต่อให้ยังไงเขาก็คือเพื่อนกูเราว่าพวกเราทนไปสักพักเถอะเดี๋ยวมันก็คงปกติเอาละเราว่าเราไปเล่น map obby 3คนดีกว่าวะ
โอเค
โอเค
ไปเล่นดีกว่า เพื่อจะช่วยให้ดีขึ้น
3 ชั่วโมงต่อมา
นึกว่าจะแก้เครียด ที่ไหนได้ เครียดกว่าเดิมอีก แต่ตุงตวงเล่นกากมาก
ขอโทษ
ไม่เป็นไร คราวหน้าก็ไปหัดเล่นมาก่อนนะ
เฮ้ยไอ้รวยกลับมาแล้ววะ รอบนี้มีสวิช2ด้วยวะแถมมีมาริโอคาภาคใหม่ ที่คนบ่นว่าแพงด้วยเว้ยกูขอเล่นได้ป่าเพื่อน เฮ้ยของจริงแล้วน้องไปซื้อมาที่ไหนตอนนี้เขายังไม่ขายกันเลย ใครเพื่อนมึงไม่ให้เล่นหรอกกูจะเก็บไว้เล่นคนเดียว ถ้าถามว่ากูได้มาไงกูไปซื้อจาก Nintendo มาเล่นก่อนเลย ตั้ง1 ล้านล้าน Robux และก็กูก็จะไปแล้วไปเล่นมาริโอคาดีกว่าไม่อยากเล่นแล้วโรบงโรบูทมึงนี่มันฟางเส้นสุดท้ายแล้ว กูเห็นด้วยนะฟาวเวอร์กำจัดแม่งเลยดีกว่า กูรอเล่นเครื่องนั้น8 ปี กูบ่นว่าอยากเล่นกับมันมาก แล้วมันก็บอกเดี๋ยวจะให้เล่น สรุปแม่งก็ไม่ให้เล่น แม่งทิ้งกันลงคอ
งั้น ในที่สุดนายก็เห็นด้วยแล้วสินะ งั้น เรามาวางแผนการจัดแม่งเถอะ
โอ้โห้ยหวานเจี๊ยบ ตามแผนกูแป๊ะเลย รอดูฉากต่อสู้ได้เลยทุกคนมันแน่ๆ ได้ข่าวว่านิโกราก้าแม่งฆ่ายากมากพอๆกับแซนในเดเทเลย เอาล่ะกระผมขอเวลาคนดูเพียงแค่นี้และตอนนี้ทางฝั่งนั้น น่าจะรวบรวมอาวุธเสร็จละ
โอเค หลังจากที่แต่ละคนไปรวบรวมอาวุธมา ตอนนี้มีใครได้อะไรมาบ้าง
เราได้ระเบิดนิวเคลียร์จากคลังโซเวียตมา100ลูกปืนอีก69กระบอกและกระสุนไม่จำกัด เราได้ปืนสั้น5กระบอกระเบิด10ลูกและระเบิด TNT 1,199 ลูก
เราได้ คลังแสงจากกองขยะใกล้ฉันมา100 ชิ้น เป็นกล่องสุ่มทาลายล้าง ให้ฟินเหมือนลาบูบู ของแต่ละคน เราว่าน่าจะไหวนะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะเตรียมกับระเบิด หน้าทางเข้า จากนั้นก็รอมันมา แล้วยิงได้เลย
30 นาที ต่อมา
โอเคเตรียมพร้อม เดี๋ยวมันก็มาล่ะ
กูกลับมาแล้ว ไอ้พวกจน มอริโอคาสนุกมาก แล้วทำไมพวกมึงมีอาวุธเยอะจังวะ จะไปเล่นเกมยิงกันที่ไหนอีก โอ้ยระเบิดที่ไหนเนี่ย หรือมึงจะฆ่ากูหรอ
จังหวะนี้แหละ ยิงเลย
ได้
มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ทำไมห้องมันมืดขึ้นวะ
เสียงเพลงอะไรเนี้ยไอ้นั้นตัวใหญ่ขึ้นว่ายิงอีกหนึ่งรุมสามก็มาดิสัตว์
ในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอ
ยิงแม่งอีกดอก จัดไปอีกดอก
ควรมาไปด้วยไฟ
เอาระเบิดไปแดก
ที่
มีใครมี
ไปที่อยู่อย่าได้ช้า
แค่นี้หรอมึงรู้ปะกูมีเลือดตั้ง 20,000 พวกมึงตายเกลี้ยงแน่
ถ้าฉันจะต้องรักคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับเธอดังนั้นอย่าก้าวมาข้างหน้าไม่งั้นเพื่อนเดี๋ยวเราจะได้มีปัญหาแต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคยฟังใครและคนอย่างฉันก็ไม่โง่ขนาดต้องมาตามใจงั้นเข้ามาทำให้ห้องนี้สั่นไหวเข้ามาคนที่ฆ่าน้องชายไปโจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้เธอก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมายฉันก็รู้ว่าเธอพยายามจนเหนื่อยกายแต่ว่าเธอเอาแต่ตายจนน่ารำคาญไม่มีวันสิ้นสุดมาสู่
บนไร
ทุกคนโยนระเบิด
กันที่ข้างในไม่มีทางสำเร็จไม่ว่าจะร้องสักเท่าไรก็จะสำเร็จทุกครั้ง
ยิงมันทุกคนเอาไป
ขอปืนหน่อยเลย
ว่าฉันก็จะรอเธอก็เหนื่อยใจ
ฟาเวอร์หลบมาให้ฉันมันจะกระโดดมา
ความทรงจำเก่าๆมันหายไปแล้ว
ฉันมันเลื้อนฉันผิดเอง เดี๋ยวฉันไปฝั่งนั้นให้เอง นี่มันอะไร มึงเห็นยัง Nintendo Switch 2เขาออกจอยคอนเป็นแบบแม่เหล็กด้วยเว้ย น่าเล่นมากเดี๋ยวถ้ามันออกเดี๋ยวกูซื้อมาเล่นกับมึง มึงเขาจะประกาศวันที่จะขายแล้ว วันไหนว่าวันไหนว่าเฮ้ย5 มิถุนายนมาไวมากเย้อีก2 เดือนจะได้เล่นแล้วมึงสัญญากับกูนะถ้ามึงมีเครื่องแล้วมึงให้กูเล่นด้วยนะกูไม่มีตังค์กูให้มึงเล่นอยู่แล้วเพื่อน
ไอ้ตะตรงตวง มึงมันเฮีย
นี่คือจุดรุกค่า
ทิ้งเพื่อนได้ไง
ดังนั้นมึงทั้งสองจงตายซะ
เธอต้องอยู่ตรงนี้ถ้าเธอพูดจะผ่าน
ไม่โดนฆ่าก็ถูกฆ่าว่า
คิดดูใหม่อีกที
โยนระเบิดเลย
แต่ไม่ว่าจะทำสักเท่าไหรเธอยังคงจะรออีกครั้งหรือว่าเธอจะรู้
พวกมึง กูหายไปแล้วจ้า
ที่ตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้เธอก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมายและอยู่ที่จะมาปล่อยฉันยังกลับเป็นของตายแต่ใจน้องชายฉันเธอยังไม่ตายฉันรู้ว่าเธอทำให้เพื่อนฉันหายไป
มึงโดนอีกรอบแน่ ไว้กูหลบทัน ได้มึงหลบทันใช่ไหมรับนี่ไป เอาละพวกมึงเตรียมตัวตายได้เลย พลังระเบิดที่ทองคำมันต้องมีทางชนะบ้างสิ
แต่ฉันยังมีหัวใจของพวกเขาอยู่ข้างใน ฉันคือความเมตตาฉันคือความเมตตาฉันคือ
ฉันจะต้องหาให้เจอ
determination
ยังไม่เจออีกหรอนี้
มันต้องมีวิธีแก้ดิวะ
มันต้องมีทางแก้ดิวะ ไม่งั้นมันชนะแน่ อันนี้แหละใช้ได้
I know your mate. แต่ชื่อว่าฉันแข็งแกร่งเหลือเธอ ออเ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 ลอเออเออเออเลอเออเออเออนั่นคือว่าฉันแข่งแกร่งเหนือเธอ
แผนการทั้งหมดของฉันมันสำเร็จ ไอ้นิโครรากา ตาย ส่วนไอ้สองคนนั้นก็คงถูกจับ ลาก่อน
นี่พวกกูรอดได้ไง
นั้นดิ แต่อย่างน้อยก็มี Infinity Robux ว่ะ ไปซื้อของดีกว่า
คำเตือนคุณได้กระทำการผิดกฎหมาย คุณจะถูกจับ
ฮะ And cut จบปิดกองได้
เย้ ในที่สุดก็จบ
เย้ สงสัยต้องมีกินเลี้ยงบ้างแล้วหลักกว่าจะจบถ่ายตั้งหลายตอน แถมนี้น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผมทำจนจบด้วย หลังจากที่ทำมาหลายซีรีส์แต่ตอนเดียวเลิก เออดีเลยทุกคนไปใช่ปะกินเลี้ยง เราไม่ไปนะ
ทำไมอะ โทบี้ เฮ้ย เบคอน
พอดีฉันยุ่งมากติดถ่ายละครอีกหลายเรื่องเลยไปกินด้วยไม่ได้ที่จริง ก็เสียดาย แต่งานยุ่งมาก ปกติรับวันละ 20 งานค่าตัว 10 Robux ไม่เหมือนไอ้คนที่ค่าตัว 1M แต่ไม่มีสักอย่างเห็นชื่อป๊อปอะไรสักอย่างที่ลงท้ายว่าสยาม เอางั้นโชคดีนะเดี๋ยวพวกเราไปกินเลี้ยงกันทีมงานที่ถ่ายเอามาด้วยดีทุกคนใครว่างมาเลย ไปจัดตีน้อยแบบฝันร้ายโรงทานดีกว่า
โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้ เธอก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมาย